เหรอหนูก็เลยเชื่อเลยว่าเอเลี่ยนมีตัวตน
ทำไมน้าไม่เชื่อหนูว่าเอเลี่ยนสร้างพีระมิด
อืมก็เท่าที่น้าเรียนมาเป็นคนสร้างไงเป็นแรงงานทาสของฟาโรห์ ฟาโรห์ก็เป็น พระเจ้าของพวกคนอียิปต์ เป็นเจ้าเมือง
รู้ไหมว่าในเกม Minecraft น่ะ มันมีอยู่ biome หนึ่งที่ แห้งแล้งมากก็คือ biome ทะเลทราย
อือหือ
แต่มันก็ยังมีหมู่บ้าน
อืม
แม้กระทั่ง biome น้ำแข็งก็มีหมู่บ้าน
อืม คนพยายามจะปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายแค่ไหนก็ตามคนเราก็ยังมีความสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสิ่งสิ่งนั้น
นี่นะแฟด รู้ไหมว่า ประตูนี้เธอจะพาเราไปนรก
เนเธอร์จะผ่านล้อ
ใช่ แล้วก็มันอันตรายมากก็
ประตูเนเธอร์ในเพอร์ซี่แจ็กสันเหรอ ในไหน อันนี้คือไม่ว่าวันนี้คือตำรวจหรือว่าโจร
โมแจง ตำรวจ
โอ๊ยฉลาดเห็นแล้วเรานี่โจรมีเครื่องแบบไหม
รู้ไหมว่าใคร สร้าง Nether Portal ก็คือประตู
ไม่รู้
Nether ที่ จะพาเราไปนรกน่ะก็คือคนที่ชื่อว่าโมแจงเป็นคนสร้าง Minecraft ขึ้นมา
เหรอ
แล้ว ตอนนั้นเขายังมันยังไม่มีประตู Nether จากนั้นเขาก็คิดออกเขา ทีนี้เขาก็ ทำเป็นประตู Nether Portal
เหรอ
เอาไว้ให้คนสำรวจที่นั่นเพราะของมันดีมาก มีแถมยังมีอานที่ขี่หมูอีก
เหรอ นั่นที่ขี่หมูเหรอ
กิต้ากิตี้กิต้ามาโอโอเป็นดาดารวมทำกูกุจิมิโดดาไม่นีมิโด
เดี๋ยวลงไปลงชื่อแป๊บนึง
โอเป็นดานำมกลาโน
แล้วนะจะไปขนย้าย
เก็บ
เครื่องทำน้ำเย็น
ครับ
แล้วนะจะไปส่งหนู
เกต้าดีดามาโอ
ค่ะ